เขาคือขวัญใจพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดเสียงเฮดังๆต้อนรับ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เสียงมาเสียงมานนทบุรี
พี่น้องชาวเมืองนนท์ที่เคารพครับ พิธีกรพูดไม่มีอะไรผิดตกเกินเลยแล้วครับ ผมเป็นชาวนนทบุรีจริงๆขึ้นมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพตั้งแต่วินาทีแรกอยู่เมืองนนท์ จนปัจจุบันก็มีรกมีรากสร้างบ้านปักหลักปักฐานอยู่เมืองนนท์ เมื่อกี้พิธีกรผู้ชายอนุสรณ์ร้องเพลงท่าน้ำเมืองนนท์เนี่ยผมไม่รู้ผมอยู่เมืองนนท์เนี่ยผมนึกถึงเพลงอยู่เมืองนนท์ก็คิดถึงเมืองชนอยู่เมืองชนคิดถึงเมืองนนท์ อย่าเพิ่งดิ้นฮะ พี่น้องที่เคารพ วันนี้มาปราศัยท่าน้ำ ก็ดูว่ามีกองเชียร์ทางเรือ มีกองเชียร์ทางบก กองเชียร์ทางบกไม่น่าห่วงอะ ห่วงแต่กองเชียร์ทางเรือ ถ้าเชียร์เพื่อไทยอยู่ตรงนี้เชียร์ประยุทธ์ละออกทะเลแน่นอนครับ ในระหว่างนั่งฟังปราศัย ก็พบว่า มีเรือเทียบท่าน้ำนนท์มากมาย ผมสมัยเรียนหนังสือ หาเงินทำงานส่งตัวเองเรียน ก็มาขึ้นเรือท่าน้ำนนท์นี่แหละครับไปทำงาน เห็นเรือเทียบท่าก็นึกถึงอดีต แล้วก็นึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปด้วย นี่เป็นเรือนะครับเทียบท่าถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์แกจะลอยอยู่อย่างนั้นเพราะแกเป็นคนไม่เข้าท่า พี่น้องครับ ยุบสภาไปแล้ววันซืน ตรงกับวันที่20 มีนาคม คนโทรมาบอกผมเต็มไปหมดว่ายุบแล้วยุบแล้วผมบอกว่ารู้แล้ว เขาก็บอกว่ารู้ว่ารู้แล้วแต่เขาดีใจ เก็บความสุขไว้ไม่ไหว ไอ้ที่มันบอกว่าจะคืนความสุขให้ประชาชนมา8 ปีไม่มีครับมันเพิ่งคืนให้เมื่อวันซืนนี่แหละตอนยุบสภา ปัญหาก็คือว่า ประชาชนจะรักษาความสุขนี้ไว้ได้ไหม ความสุขของคนทั้งประเทศคือประยุทธ์ยุบสภาแล้วกลับบ้านไปเอารัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาแก้ปัญหาด้วยนโยบาย แล้วทำแอคนะวางแผน ทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ พอยุบสภาวันที่20จัดวันเกิดวันที่21 ให้รัฐมนตรีให้ใครต่อใครถือกระเช้าไปอวยพร ให้นักข่าวรายงานกันกระชอน ประมาณว่าเป็นคนยิ่งใหญ่ ประมาณว่าโชว์เหนือ พลเอกประยุทธ์คุณฟังผมไว้คุณก็ไม่ได้เหนือกว่าหรอก คุณยุบสภาวันซืนแล้ววันเกิดคุณเมื่อวานจริงอยู่แต่เพื่อไทยก็ไม่ได้ยอมแพ้วันนี้ก็วันครบรอบแต่งงาน4 ปีแพทองธารเหมือนกันละวะ ไม่มียอมครับ สู้ทุกเม็ด วันเกิดนะคุณเกิดคนเดียวคุณประยุทธ์วันแต่งงานเขาแต่ง2 คน แล้วแต่งมาแล้ว4 ปีเกิดมา1กำลังจะเกิดอีก1รวมเป็น4ชนะ 4-1 ครับ คนมันจะชนะ คิดยังไงก็ชนะ พี่น้องที่เคารพ การยุบสภาคราวนี้ นำไปสู่การเลือกตั้ง ในวันที่14 พฤษภาคม ตอบผมให้ชื่นใจที ว่าคนที่นี่เมืองนนท์ ใคร ยังอาลัยอาวรณ์ประยุทธ์อยู่ ใครมายืนคอยพี่ตู่อยู่ที่ท่าน้ำ มีไหม ใครตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดว่าจะกาเพื่อไทยแน่นอนขอเสียงดังๆดังอีก พี่น้องครับ ไอ้คำว่าแลนสไลด์ผมจะอธิบายประวัติศาสตร์ให้ฟัง ว่ากันที่จริงเนี่ย มันเกิดขึ้นที่เมืองนนท์มันเริ่มต้นที่นี่แหละครับ หมายความว่าเมื่อปี 2546 หลังจากนายกทักษิณทำงานสมัยแรกมาแล้ว2 ปี มันมีการเลือกตั้งซ่อมเขต3เมืองนนท์ ไทยรักไทยส่งพิมพาจันประสงค์พี่สาวผมผู้ล่วงลับลงแข่ง ชนะคู่แข่งชื่อนายฉลองเรี่ยวแรง2 เท่าตัวเวลานั้น หลังจากไทยรักไทยชนะเด็ดขาดในการเลือกตั้งซ่อมสนามเขต3เมืองนนท์ นายกทักษิณจึงประกาศกับสื่อมวลชนว่านี่คือสัญญาณที่ประชาชนมอบให้เลือกตั้งสมัยต่อไปชนะเกินครึ่งตั้งรัฐบาลพรรคเดียวแน่นอน แล้วหลังจากนั้น ก็นำมาสู่377จาก500ที่นั่ง ตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ดังนั้น เมื่อแลนสไลด์ของเพื่อไทย เริ่มต้นที่จังหวัดนนท์ คราวนี้ขอคนนนทบุรีทำให้ดูอีกทีได้ไหม พี่พิมพาไม่อยู่แล้วแต่มานะศักดิ์จันทร์ประสงค์อยู่เอ็กฟังคำสั่งเที่ยวนี้ชนะ2 เท่าเป็นอย่างน้อย ทำไม่ได้เหมือนแม่ แล้วพรรคเพื่อไทย กับพวกเราทั้งหมด8 คน 8 เขตของเมืองนนท์ ก็จะชนะให้แลนสไลด์ เรามากันเป็นทีมนะครับ ที่เห็นอยู่บนเวทีตั้งแต่เขต1ถึงเขต8ที่ไม่เห็นบนเวที ทีมงานเมืองนนท์ของเราเข้มแข็ง นายกสมนึก ออกแรงพาเดินตลาดตั้งแต่บ่าย ไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีก็จริงแต่อยู่ในใจของกันและกันในนามพรรคเพื่อไทยตลอดมา นายกสมนึกไม่เหมือนกับนายกประยุทธ์นะครับ นายกสมนึกแกเป็นยาวนานแกมาจากการเลือกตั้ง นายกประยุทธ์เป็นนายกสมัยแรกปล้นเข้ามา สมัยต่อมาร่างกติกาโกงอำนาจประชาชนสืบทอดอำนาจ ดังนั้นเมืองนนท์นครนนท์มีนายกชื่อนายกนึกส่วนไอ้โน่นนายกไม่นึกครับไม่มีใครนึกว่าจะเป็นนายก พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทย เรามีนโยบาย ที่ประกาศกับพี่น้องประชาชน แล้วเดินหน้าทำได้ทุกนโยบาย หัวหน้าชลน่าน แพทองธารเศรษฐาจาตุรนต์ ได้อธิบายความกับพี่น้อง แทบจะครบถ้วนแล้ว จึงยืนยันกับพี่น้อง ว่าทุกนโยบาย ไม่ต้องชะเง้อรอหาย8 ปีแบบประยุทธ์จันทร์โอชา เพียงแค่ปีแรกถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเขาประกาศกันไว้แล้วว่าหลายนโยบายจะมาทันทีปีแรกถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใครเป็นหนี้เกษตรกรพักหนี้รายย่อยให้3 ปีทั้งต้นทั้งดอก ยกระดับ30 บาทรักษาทุกโรคฉีดมะเร็งป้องฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรี พี่น้อง ยาเสพติดต้องปราบปรามให้เด็ดขาดอนาคตของชาติต้องห่างไกลยาเสพติดคืนเยาวชนสู่อ้อมอกพ่อแม่และครอบครัว พี่น้องที่เคารพ สำคัญมากๆไอ้นโยบายที่คุณเศรษฐาพูด กระเป๋าตังดิจิตอล อันนี้แหละ พี่น้องฟังแล้วยังจักกะจี้หัวใจอยู่ ว่ามันยังไงกันวะณัฐวุฒิ เอาชัดๆสิวะ กระเป๋าตังดิจิตอล เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ขอเพียงท่านเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไปจนถึง100ก็ได้หรือ200ถ้าท่านอยู่ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะใส่เงินลงในบัญชีกระเป๋าเงินดิจิตอลให้ทุกคนทั่วประเทศไทย ทีนี้ เงินเข้าไปแล้ว เอาไปใช้ที่ไหน ถอนเงินสดมาไม่ได้ไม่ให้ แต่ให้เอาไปซื้อสินค้าจำเป็นในการดำรงชีพ พี่น้องครับให้ซื้อสินค้าในรัศมี4 กิโลเมตรรอบบ้านท่านที่ระบุไว้ในบัตรประชาชน ให้เวลา6 เดือน ให้ใช้ให้หมด ใช้ไม่หมดเรียกคืน ได้ยินตรงนี้พี่น้องเนื้อเต้นปับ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 ถามว่า ให้เท่าไหร่วะ พี่น้อง ก็คุณเศรษฐาเขาบอกแล้ว ว่าจะประกาศตัวเลข หลังจากยุบสภาได้เบอร์มาประกาศทันทีแต่ผมคิดเอาเองภาษาชาวบ้าน พี่น้องครับ ถ้าให้ตังเข้าบัญชีกระเป๋าเงินดิจิตอล ให้ใช้ให้หมดภายใน6 เดือน 1,500มันจะพอเหรอ ชาวบ้านชาวช่องอย่างเราเนี่ย ใครบอกว่าเอาไป1,500ใช้ให้หมดภายใน6 เดือนเราจะบอกมึงมาเอาคืนไปกูหมดตั้งแต่วันแรกแล้ว ดังนั้นผมดูนะ นี่ผมคิดเอาเองนะครับ ว่าดูถ้าให้ใช้หมดภายใน6 เดือน 1,000น้อยไป 2,000 หมดง่าย 3,000 หมดไว 4,000 ก็ยังไม่ค่อยสบายใจเผลอๆมันจะ5 6 7 8 9พี่น้องแค่คิดก็ขนลุกแล้ว แต่ผมไม่รู้นะ ต้องรอเขาประกาศ นี่อายุ16กันหรือยังล่ะ บางคนดูรอยช้ำบนใบหน้าน่าจะนอกรอบไปหลายรอบแล้วนะครับ16เนี่ย เวลายิ้มถนนตัดผ่านหลายสายแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรี่ยวแรงยังดีหัวใจยังรักประชาธิปไตย ใครอายุ16เตรียมตัวครับ บัตรประชาชนหายไปแจ้งหายแล้วทำไมบัตรหมดอายุรีบไปทำไม แล้วประเดิมบัตรประชาชนใช้งานแรกเอาเข้าคูหาเลือกตั้งกาเพื่อไทยให้แลนสไลด์ก่อน แล้วหลังจากนั้นรอนโยบายจะไหลมา ผมพอได้ยินเขาประกาศที่ธรรมศาสตร์รังสิตวันก่อนพี่น้องครับกลับบ้านปรึกษาเมียเลยว่าลูกชายเราอายุเท่าไหร่ นับได้15 ปีครับ พลาดไปนิดเดียว คุยกับเมียว่าเราน่าจะตัดสินใจเริ่มกระบวนการผลิตให้มันเร็วกว่านี้ พลาดไปแล้วครับ แต่พี่น้องไม่พลาด รับรอง นโยบายพวกนี้ เม็ดเงินพวกนี้จะไหลเข้ากระเป๋าประชาชน โปรดอย่าถามว่าพรรคเพื่อไทยหาเงินมาจากไหนถ้าสติปัญญาเราอับจนเหมือนประยุทธ์เราไม่มีหน้ามาเสนอตัวกับประชาชน ประยุทธ์หาเงินไม่ได้ถอยไปเพื่อไทยมีปัญญาหาเงินจัดให้ทุกคน พี่น้องครับ เวลานี้ เมื่อยุบสภาสัญญาณมันชัดนะครับ ว่าเลือกตั้งคราวนี้ มันแข่งกันสองข้างเท่านั้นแหละ ระหว่างข้างเอาประยุทธ์กับไม่เอาประยุทธ์ ระหว่างประยุทธ์อยู่ต่อ กับประยุทธ์กลับบ้านไป ถ้าเลือกพรรครัฐบาลปัจจุบัน ถ้าเลือกพรรคอื่นๆประยุทธ์อยู่ต่อแน่นอนแต่ถ้าเลือกเพื่อไทยกาเพื่อไทยทั้งสองใบเพื่อไทยมาประยุทธ์กลับบ้านไปแน่นอนเหมือนกัน แล้วท่านเห็นไหมสัญญาณมันออกแล้ว ว่าถ้าเพื่อไทยไม่ถึงครึ่งไม่แลนสไลด์เขาจับกันแน่นอน เขามีต้นทุนสว250 คนแล้วท่านดูอาการสิครับอนุทินภูมิใจไทยไปไงส่งสัญญาณว่าเขากำลังจะแท็กทีมกันวันก่อนไปนั่งล้อมวงกินข้าวกับประวิตร ไอ้ที่จริงล้อมวงกินข้าวไม่เหมาะละ อนุทินกับภูมิใจไทยไปน่าจะล้อมวงกันดูดกัญชามากกว่ามันจะได้เหมาะกับนโยบาย นั่งยำกันเพลินแล้วครับเห็นพลเอกประวิตรแกเดินไปไหนแกยิ้มลอยทั้งวันเลยเหมือนกัน หลังจากล้อมวงกินข้าวกับพลเอกประวิตรแล้ว ล่าสุดเมื่อวานก็โผกอดประยุทธ์อีกท่านเห็นไหมครับ ว่าเขากำลังเชื่อมกัน ทางฝ่ายประชาธิปัตย์ก็ได้ข่าวว่าไปตามคุณชวนคุณบัญญัติคุณอภิสิทธิ์กลับมารวมทีม เห็นไหมเล่า ว่ามันกำลังจะเกิดดรีมทีมของรัฐบาลเก่า ว่ามันกำลังจะเกิดดรีมทีมสนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นหันมาดรีมทีมของเพื่อไทยดีกว่า กรรมการบริหารพรรคคุณภาพคับแก้ว ทีมเศรษฐกิจได้รับการยอมรับว่าแข็งแรงที่สุดในประเทศ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคบอกแล้ว ว่าวันที่ 5 เมษายนนี้จะประกาศครบ3 คน แล้วเชื่อผมเถอะครับ3 คนของพรรคเพื่อไทยจิ้มคนไหนก็โดนไม่เหมือนประวิตรกับประยุทธ์จิ้มยังไงก็ไม่โดนเพราะไม่มีปัญญาจะทำอะไรให้มันโดนใจประชาชน เห็นพลเอกประวิตรวันก่อน ผมชักสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าทางแกก็รวมทีมได้ชุดใหญ่ เห็นยืนถ่ายรูปมีบรรดาแกนนำของพรรคพลังประชารัฐเรียงหน้าเป็นแผงท่านเห็นไหมครับในข่าว 7-8 คนนะครับยืนถ่ายรูปห้อมล้อมพลเอกประยุทธ์อยู่ประวิตรอยู่ คนมาถามผมว่าณัฐวุฒิจะสู้ไหวไหมประวิตรเขาระดมทีมถ่ายรูปเป็นแผงขนาดนั้น เห็นเพื่อไทยถ่ายรูปขึ้นป้ายที่คนสองคนผมบอกว่าอย่าไปตกใจ อันนั้นเป็นปัญหาของเขา ที่พลเอกประวิตรต้องถ่ายรูปพร้อมกับแกนนำหลายคนเพื่อให้พวกนั้นหามขึ้นเวทีครับ ผมเห็นไปทางเหนือ กว่าจะขึ้นเวทีได้ลูกพรรคต้องหามขึ้นแล้วนะครับ เลือกตั้งคราวนี้เพื่อไทยเต็งหนึ่งประวิตรเต็งหามครับ ดังนั้น พี่น้อง อย่าแบ่งใจ อย่าวอกแวก อย่าสอดสายสายตาหาใคร ในเมื่อเส้นชัยของประชาชนมีอยู่ที่เดียวมีอยู่ทางเดียวคือเดินไปกับพรรคเพื่อไทยให้สุดทางเท่านั้นไม่มีทางอื่น คนเมืองนนท์นี่แหละครับ จะสั่งสอนเผด็จการให้รู้สำนึก คนเมืองนนท์นี่แหละ จะสั่งสอนพลเอกประยุทธ์กับพวกให้ได้รับบทเรียนอย่างเจ็บปวดที่สุด คุณไปที่ไหนคุณอาจจะใช้มือของคุณบีบคอประชาชนที่นั่นได้แต่ที่นี่ไม่ใช่มึงบีบลงมาเจอหนามทุเรียนเมืองนนท์นะเว้ย จะบอกให้ คนเมืองนนท์เขามีศักดิ์มีสี พี่น้องที่เคารพ ถามพี่น้องกันอีกที เพื่อเป็นคำยืนยัน ระหว่างเราระหว่างกันและกัน14 พฤษภาคมนี้ ใครตั้งใจเข้าคูหากาเพื่อไทยแน่นอนขอเสียงหน่อย ดังๆอีกที ถ้าพรรคอื่นเอาตังมาให้เอาไหม ยังเอาอยู่ดี ฮะ พี่น้องครับ ผมว่าผมดูหน้าข้างหน้าเวทีเริ่มคุ้นๆมากันนะ ไปเที่ยวเดินตบมือเชียร์ลุงตู่ลุงป้อมอยู่บ้างแล้วนะผมว่าเวลามาแถวเมืองทองน่ะ มีไหม อ้าวถามกันไหม เลือกพรรคอะไร พรรคอะไร แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเอาตังมาให้เอาไหม นั่น แต่ถ้าเอาตังเขาแล้วเขาบอกให้เลือกเขาเลือกไหม จะเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน เมืองนนท์พรรคไหน แลนสไลด์ไหม เท่านี้เอารอด พี่น้องครับ ผมมาปราศัยท่าน้ำเมืองนนท์ ครั้งนี้ เพราะเข้าใจว่า คราวที่แล้ว ลงสมัครพรรคไทยรักษาชาติ ไม่ได้มีโอกาสมาเปิดเวทีปราศัย ดังนั้นห่างสนามนี้ไปเป็นเวลาหลายปี ก่อนจะลงจากเวที ผมขอพูดถึงอดีตสสจังหวัดนนทบุรีคนหนึ่ง พี่ชายผม ผู้จากไป ถ้าวันนี้เขายังอยู่ เขาจะเป็นแม่ทัพใหญ่ ของสสนนทบุรีตบมือให้กับพี่ชายผมทีครับพันเอกดร.อภิวรรณวิริยชัย โห่ร้องให้พี่ชายผมทีครับพันเอกดร.อภิวรรณวิริยชัย ถ้าดวงวิญญาณของพี่เปียรับรู้ ก็ขอให้พี่เปียจงมองมา และเห็นว่า คนเมืองนนท์พร้อมยืนหยัดกับหลักการที่ถูกต้องคนเมืองนนท์ยังยืนยันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเหมือนอย่างที่เราทำกันมา เที่ยวนี้พี่น้องครับ ต้องให้มากกว่าคราวก่อนเมื่อปี54ปี54ยุคนายกปูเราเกินครึ่งเหมือนกันนะ แต่เมืองนนท์ได้6 เขต เที่ยวนี้ ขอไม่มากขอเพียงแค่1 เขต 1ถึงเขต 8เท่านั้นได้ไหม นี่พรรคพวกผมน้องนุ่งทั้งนั้นนะครับ กำนันเฮงอย่างเงี้ย พี่นิยมอย่างเงี้ย เจ้าเอ็กมานะศักดิ์อย่างเงี้ย ไอ้โต้งอย่างเงี้ย น้องสาวลูกนายกแถวบางกรวยอย่างเงี้ย อะไรนะ โอ้โหพี่น้องที่เคารพครับพรรคเพื่อไทยภูมิใจจะมอบของขวัญชิ้นงามให้ท่านโดยผูกริบบิ้นให้ครับท่านครับ นิทัศน์ศรีนนท์อย่างเงี้ยครับนี่คนรักกันชอบกันแท้ๆ ครบหรือยังครับหัวหน้า นพดลประสงค์ชัยกุลครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ แน่นอนว่าเพื่อไทยทำงานเป็นทีม หมายความว่าแลกนามสกุลกันได้บ้างในบางเวลา ก็ประกาศมั่วไปแล้วเนี่ย พี่น้องที่เคารพครับนพดลแก้วสุพรรณครับ ไม่เป็นไรล่ะ นิยมประสงค์ชัยกุลครับนี่ อยู่เทศบาลนครนนท์มาโดยตลอดพี่น้อง แล้วถ้าหากว่า พี่น้องเห็นว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเคยเป็นนายทหาร เกรงว่าทำไมเลือกเขาเขาจะมารุกรานไม่ต้องห่วง เรามีคนคนหนึ่งเป็นสสด้วยแต่แสดงละครเป็นตำรวจตลอดเวลา พลณัฐศรีอินสดครับ และ พี่น้องที่เคารพ ชายคนนี้ ชื่อ อาจจะดู เหมือนของจำลอง แต่ถ้าท่านเลือกเป็นผู้แทนตัวจริงแน่นอนจำลองคำสาครับ8 คนนี้ ขอเข้าไปในสภาทั้งหมด ไม่ได้ขอไปให้ใครคนหนึ่งคนใด ขอเพื่อให้คนไทยมีโอกาสขอให้คนไทยมีอนาคตที่ดีกว่าขอเพื่อให้คนไทยมีรัฐบาลที่มีศักยภาพมาทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชนในนามพรรคเพื่อไทยครับ สู้ด้วยกันไหมประชาชน เลือกพรรคไหนประชาชน แลนสไลด์ขอบคุณครับ
ขอบคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจส่งขึ้นมาดังๆจากชาวนนทบุรีครับพี่น้องครับ